หมูหมักนุ่มสูตรฝนธนสุนธร
วันนี้จะมาทำหมูหมักนะคะ เอาไว้ผัดกะเพราฝนชอบผัดกะเพราหมูหมัก วันนี้ฝนจะใช้หมู สันคอนะคะ1กิโลนะคะ1กิโลล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้น นะคะ หั่นเป็นชิ้นเท่าที่คุณต้องการไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ เราไปกันเร็วๆเลย นะคะ น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะนะคะซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ ปกติเขาจะใช้ ฝาเขียวด้วย แต่วันนี้ฝาเขียวไม่มีไม่เป็นไร เอาเท่าที่มีนะคะ2ช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็ น้ำตาลทรายเนี่ยฝนใส่ประมาณแค่นี้เขาเรียกว่าเท่าไหร่อ่ะ นิดหน่อยเขาเรียกว่าเหมือนตัดรสไม่ให้มันเค็มเกินไปเท่านั้นเองนะคะ พริกไทย ค่ะ คือเวลาเรา กิน ผัดกะเพราเนี่ย ถ้าหมูมันนุ่มๆเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่ดีนะคะ แล้วก็อันนี้คือน้ำมันงานะคะ น้ำมันงา เป็นสูตรกะอีกแล้ว แล้วทีนี้ก็ นี่ใส่โซดานะคะ ใส่โซดาเพื่อที่จะให้มันนุ่มนะคะ เพื่อให้มันนุ่ม ฝนใส่ประมาณ ครึ่งขวดนะคะ หมู1กิโลฝนใส่ประมาณครึ่งขวดพอ ไม่อยากใส่เยอะมากมาย เอาแค่นี้แหละ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าคน ให้เข้ากันขยำขยำจนกระทั่ง น้ำมันงวดนะคะ จนกระทั่งหมูมันแห้งก็คือว่า เนื้อหมูเขาจะดูดพวกน้ำพวกเครื่องปรุง อันนี้ผมไม่ได้ปรุงรสจัดมาก เนาะใส่นิดๆหน่อยๆเพราะเวลาเดี๋ยวเราเอาไปปรุงอาหาร เดี๋ยวเราไปทำผัดกะเพราเดี๋ยวเราก็ปรุงรสเพิ่มอยู่ดี นะคะ นี่ ก็ ขยำขยำอาจจะต้องใช้เวลาขยำนิดนึงนะคะ เพื่อให้ น้ำทั้งหมดเนี่ยค่ะ มันซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ แล้วผลก็จะ ใส่ถุงเป็นถุงๆแยก แบบว่าเวลาจะกิน กระทะหนึ่งจานหนึ่งแล้วก็เอาออกมากินถุงหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าเคยทำใส่อย่างเงี้ยค่ะ ใส่อย่างนี้เลยแล้วแช่ฟรีซไว้ แล้วเวลาเราจะกินเราต้องเอาออกมาทั้งหมดมาละลายทั้งหมด เราก็เลยเหมือนกับว่า เรามาแบ่งกินดีกว่า เพื่อที่จะ ส่วนไหนที่เราไม่กินเราก็ไม่ต้องเอามาละลายนะคะ หมูเขาก็จะได้อยู่กับเราไปนานๆ <laughs> สูตรนี้ก็สามารถ หมักเนื้อก็ได้ หรือว่าหมักไก่ก็ได้นะคะ ปกติเนี่ยเหมือนเขาจะใส่แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดหรือว่าใส่ไข่ด้วยแต่ว่า ฝนไม่ใส่ฝนจะใส่แค่นี้อยากให้เครื่องปรุงเนี่ยน้อยที่สุด เพื่อที่จะ ยืดอายุของเขาอะค่ะให้อยู่ได้นานๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราใส่ ทั้งแป้งทั้งไข่เนี่ยบางทีมันก็อยู่ได้ อาทิตย์เดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใส่อย่างนั้นมากมายเนี่ยก็อยู่ได้เป็นเดือนนะคะแต่ว่าอยู่ในช่องฟรีซนะอยู่ในช่องแช่แข็งนะคะ เห็นไหมน้ำเริ่มงวดแล้วเห็นไหมคะตอนแรกน้ำยังนองอยู่เลยตอนนี้น้ำงวดแล้ว นี่ ก็ไม่ยากนะคะแค่นี้เองไม่ได้แบบอะไรยุ่งยากเลยของในครัวของเราทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ไม่ได้ไปหาซื้อเลยเพราะว่า มีอยู่แค่นี้ก็ใช้แค่นี้นะคะ บางที่นะคะเขาไม่มีน้ำโซดาก็สามารถใช้เป็นน้ำเปล่าได้แล้วก็นี่แหละค่ะนวดให้มันเข้ากันแล้วก็ แช่ตู้เย็นฟรีซทิ้งไว้เลยนะคะก็คืนนึง กินได้แล้วก็ แช่ฟรีซแล้วก็อยู่ได้เป็นเดือนเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะมากมายที่จะให้เขาเสียนะคะ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ พออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยฝนก็จะพักไว้อย่างนี้ให้มันแบบน้ำมันอิ่มตัวนิดนึงประมาณสัก15 นาทีนะคะ แล้วฝนก็จะเอามาใส่เป็นถุงพลาสติกแบบนี้นะคะเอาใส่แบบแบ่งเวลาเราจะกินแค่ไหน1จาน1ที่นะคะแล้วเวลาเราจะเอาออกมากินเราก็เอาออกมากินทีละถุงแบบนี้มันก็จะง่ายไปลองทำดูนะคะ